Hello student. Welcome to Mathematics Lesson Primary three by Teacher ทองพูนนะคะ สวัสดีค่ะนักเรียน ต้อนรับเข้าสู่บทเรียนวิชาคณิตศาสตร์นะคะ Unit five Multiplication and Division Unit five Multiplication and Division หน่วยที่ห้า เรื่องการคูณและการหารนะคะนักเรียน ก่อนอื่นเรามาเรียนรู้เรื่องคำศัพท์กันก่อนนะคะ Vocabulary Repeat after me. Multiplication การคูณ Multiplication การคูณ Multiply คูณ Multiply คูณ Division การหาร Division การหาร Divide หาร Divide หารนะคะ Evenly สม่ำเสมอ Evenly สม่ำเสมอ Problem ปัญหา Problem ปัญหา Product ผลคูณ Product ผลคูณ Time คูณ Time คูณ Loss กองส่วนแบ่ง Loss กองส่วนแบ่ง Quotient ผลหาร Quotient ผลหาร Divisor ตัวหาร Divisor ตัวหาร Dividend ตัวตั้งหาร Dividend ตัวตั้งหาร Remainder เศษ Remainder เศษ Multiplication การนักเรียนเปิดหนังสือขึ้นหน้าที่ ยี่สิบห้า นะคะนักเรียน Unit five Multiplication and Division. The symbol for multiplication is times. The symbol for multiplication is times. ก็คือสัญลักษณ์ของการคูณ จะแทนด้วยเครื่องหมายกากบาทนะคะ เห็นไหมคะนักเรียน Multiplication is related to addition. Multiplication is related to addition. การคูณเกี่ยวข้องหรือเกี่ยวเนื่องกับการบวกนะคะนักเรียน นักเรียนดูตามนะคะ Five times three equal fifteen. ห้าคูณสามเท่ากับสิบห้า นักเรียนสังเกตไหมคะ เราจะมีทั้งหมดห้าแถวหรือคำว่า five rows ก็คือห้าแถว time three column ก็คือคูณด้วยสามคอลัมน์หรือในแต่ละแถวนะคะจะมีทั้งหมดสามจำนวนเห็นไหมคะนักเรียน Five rows times three columns equal fifteen ก็คือเท่ากับสิบห้านะคะนักเรียนนักเรียนมาดูด้านล่างนะคะ ยังอยู่หน้าที่ ยี่สิบห้า เหมือนเดิมนะคะนักเรียน Exercise Write in multiplication form การเขียนอยู่ในรูปของการคูณ Number one, number two, number three, number four, number five อ่านักเรียนดูนะคะ Number one, the value of four lots of three ก็คือมีทั้งหมดสี่จำนวนและแต่ละจำนวนจะมีค่าเท่ากับสองนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราเขียนอยู่ในรูป multiplication form ก็จะได้เท่ากับจำนวนขึ้นก่อนก็คือ four times two equal eight ต่อมา number two มีเลขสองทั้งหมดห้าจำนวนนะครับ ฉะนั้นเราเอาจำนวนทั้งหมดขึ้นก่อนก็คือ five times two equal ten นักเรียนเขียนใส่ทันไหมคะในหนังสือนักเรียน ต่อมา number three เลขเจ็ดมีทั้งหมดสามจำนวน เพราะนั้นเราเอาจำนวนขึ้นก่อนก็คือ three times seven equal twenty ก็คือสามคูณเจ็ดได้เท่ากับยี่สิบเอ็ดนะคะ Number four เรามีทั้งหมดสี่นะคะ เพราะฉะนั้นเอาจำนวนขึ้นก่อนก็คือ four times five equal twenty ค่ะ ข้อห้านะคะ เรามีเลขเก้าทั้งหมดสองจำนวน เพราะนั้นสองจำนวนจะเป็นตัวตั้งก็คือ two times nine equal eighteen นะคะนักเรียนอย่าลืมเขียนใส่ในหนังสือให้เรียบร้อยนะคะนักเรียน ก็คือความเกี่ยวข้องกันระหว่างผลบวกและการคูณนะคะ นักเรียนจะมีค่าเท่ากันนะคะ นักเรียนเสร็จแล้วนักเรียนเปิดไปหน้าที่ ไปเปิดหน้าที่ ยี่สิบหก นะคะ นักเรียน Exercise Find the product Find the product คือการหาผลคูณนะคะ นักเรียน เมื่อนักเรียนคูณเสร็จ นักเรียนอย่าลืมใส่คำตอบลงไปในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ one seven times three equal twenty-one two five times four equal twenty. Number three six times eight equal forty-eight. Four eight times three equal twenty-four. Five five times seven equal thirty-five นะคะ อ่าดู six six times seven equal forty-two. Seven three times six equal eighteen. Eight five times nine equal forty-five. Nine one times five equal five. Ten three times two equal six. นักเรียนอย่าลืมคำตอบลงในช่องว่างนะคะ หรือช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ต่อเลยนะคะ eleven four times two equal eight. Twelve six times four equal twenty-four. Thirteen. Two times five equal ten. Fourteen. One times seven equal seven. Fifteen. Two times two equal four. Sixteen. Five times five equal twenty-five. Seventeen. Six times five equal thirty. Eighteen. Nine times three equal twenty-seven. Nineteen. Four times six equal twenty-four. Twenty. Eight times seven equal fifty-six. โอเค นักเรียนอย่าลืมใส่คำตอบลงในช่องว่างหรือในกรอบสี่เหลี่ยมนะคะ อ่า next นะคะ นักเรียนดูจากด้านล่าง Multiplication การคูณ อันนี้โดยการอะไร different way of grouping โดยการแบ่งเป็นอะไร เป็นกลุ่มนะคะ นักเรียนดู เรามีทั้งหมดกลุ่มมีทั้งหมดเท่าไหร่คะ สี่กลุ่มนะคะ four groups และแต่ละกลุ่มมีเท่าไหร่คะ มีสามก็คือ four group of three ถ้าเราเขียนในรูปของการคูณก็จะได้ four times three equal twelve อ่ามาดูรูปถัดมานะคะ มีเท่าไหร่คะนักเรียน three group นะคะ เพราะฉะนั้นเราเขียนก็ได้เป็น three group of four ก็คือในแต่ละกลุ่มจะมีทั้งหมด สี่จำนวนนะคะ เราเขียนในรูปของการคูณจะได้เป็น three times four equal twelve นะคะ นักเรียนมีอะไรที่ตามไม่ทันอีกไหมคะ หรือสงสัยไหนถาม teacher เลยนะคะ ไม่มีนะคะนักเรียน สำหรับคาบนี้นะคะ เราเรียนเรื่อง multiplication หรือการคูณ ซึ่งใช้สัญลักษณ์การคูณ เหมือนเครื่องหมายกากบาทนะคะ และใช้คำว่า times นะคะนักเรียน เราคูณในคาบนี้ตัวตั้งและตัวคูณมีแค่หนึ่งตำแหน่งนะคะนักเรียน สำหรับการบ้านวันนี้ teacher ขอให้นักเรียน กลับไปทบทวนเรื่องการท่องตารางสูตรคูณนะคะ จากตารางสูตรคูณแม่สองถึงแม่สิบสองเป็นการบ้านนะคะ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน